สบายดีเด้อสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองอ่าน้องเกสาวภูไท Channel ทุกคนมื้อนี้น้องเก มาเลาะบุญกับเพื่อนๆกับเอ้ยกับอายนะทุกคนเนาะ
กำลังจะสบายดี
นะ มาเลาะที่เซาซี่ทุกคนเซาซี่
กำลังจะสบายดี ไปไหวแท้น้องเก๋
ตุลาคมสองห้าหกเจ็ด ตอนนี้นะน้องเกมาฮอด อ่าขั้นหนองสาแล้วทุกคนแต่ว่าคนมาเบิ่งมื้อนี้ก็คือว่าหลายแห่งเลยทุกคนเอ้ยเพราะว่าเขากำลังสีเริ่ม แข่งขันเฮอกันแต่ยังบ่ฮู้ว่าบ้านเลิกเป็นบ้านเลิกนะถ้าฟังเสียงนำกันเนาะทุกคนเนาะมีคนมาเบิ่งนี่คือว่าหลายแห่ง นี่ บุญทรงเฮอเมืองอาสาพร
เจ้าแม่แล้วเออ เอาทั้งสองเหลี่ยมสองลำเนาะเอาละ สิงโตน้ำโชคอยู่ทางทิศตะวันออก เจ้าพ่อเต่าคำอยู่ทางทิศตะวันตก
สวัสดีโทซา สิได้ยินอยู่วะเนาะ
สบายดี
สาวสาวผู้ไทย
มาเด้อเล่นคุณส่งเฮอนำกันเด้อพี่น้อง
อ่าแข่งแล้วแข่งแล้ว คุณแข่งแล้วทุกคน แข่งแล้วจ้า โอ้โห เคยนำโซ่กับพี่ลือ
ไป อยู่เมืองอาจสะพรจ้า
คนคนมาเบิ่งกันหลายเติบเลยทุกคน หลายแห่ง
สบายดีเด้อ
สาวน้ำ
สบายดีฟ้าซองกันเด้อรุ่นน้ำสาวผู้ไทย
นี่อยู่ปะนะทุกคนน้องเกดลืมมาใหม่มานะก็เลยแบบบ่ค่อยได้ยินค่ะ โอ้แถวขั้นน้องซ้าเต็มไปหมดเลยเท่านั้น มีแต่คนมาซิ ไม่ฮอดอะไรทุกคนไอ้ฮอดเส้นไส้แล้วพวก
อ่ะพี่เลือกเจ็ดคน
เซ่เซ่เร็วเซ่ทีมเลอร์ทีมเลอร์
เขียวเขียว
เออ บูจากบ้าน พุ่นพุ่น ซ้ายขวาตะเวนตกตะเวนออกโอ้ตะเวนออกทางนี้ขวาขวาไม่พอแล้ว อ่ะ ทางเลิกสนะมานะ แดงบอ นี่ทุกคนเนี่ยยังยังหนังเท่อยู่เลยสามสาว แดงหรือเขียวแดงหรือเขียวทางนี้ เขียว ฮะ สิบ่ได้วางมวยกันวะเนาะสามสาวสิบ่ได้วางมวยกันวะ
เด้อเด็กคาเฟ่เด้อ
คุณอายคอยนางบริการอายได้ทีมเลยอาย แดงหรือเขียว
เขียว หน้าบ่เด้อ
เอาเขียวเอ้ยเขียวอ่ะ
คอยแดงเด้อ
บ่หวังกันบ่ไปก่อนแล้วเขียวไปก่อนแล้ว ไปแล้วทุกคน ต้นเช่เต็มขนองเลย ไปแล้วไปแล้ว เขียวไปแล้ว อ้าเขียวชนะ เย้
ว้าวนะ
รักไทยทุกคนเนาะ อุ้ยลุ้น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 ทุกคน โอ้ ว้า
บอ เข้าดีมันไหวแล้ว
เขียวขึ้นก่อนอันนี้ นี่ผู้สาวของเรานี่ทีมยิงนะทุกคนเนาะ นี่ สาวสาวผู้หญิงลงมาสิเป็นแบบ เครื่องของกับสีหุ้มห่อกระโตข้างแน่ทุกคนเลย ทุกคนนี้น้องเกสีพาทุกคนมา เอาเลาะเบิ่งแถวทางนอกกันเนาะทุกคนเนาะนี่สิเป็นเส้นทางเยอะอยู่เขตเมืองเลย เส้นทางสิแบบสิไปแต่ละบ้านว่าสิเป็นยูทูบเบอร์ทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังคือมาหอดเส้นนี้ก่อนเพราะเส้นที่เป็นเส้นทางที่เข้าเมืองนะทุกคนแล้วก็เป็นเส้นทางที่ยางเข้าบุญทุกคนมันคือมา พาเลาะอีกคนนึง แต่ว่าสิมี สิมีเพิ่มคือมีฮานอยู่ทางหน้าเนาะทุกคนเนาะมีหลายฮานเติบเพิ่นเพิ่นมานะ
คนกำลังแบบ <coughs> เอาเคิงมาลงขายทุกคน เพราะว่า อันนี้คือมือ ทำมามือแรกโอ้ไม่เคยดิ้นอันนี้อย่าดิ้นเด้
มีเข่งโชคจากไข่เจ้าใส่กบ มันเป็นอะไรนะทุกคน บ่มีอันตัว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 นะยาย
ไม่ได้ถือมา
บ่มีซ้ำเดลี่คือทุกคนเนาะได้แต่ซ่อง
เขาเลิกนั่นนะถามเพิ่นเบิ่งดู
บ่มียี่สิบบาท
จักพันนั่นนะตักเท่านึงเขาเลิก
เอาของ ของเอ้ย
มันตักสิบพันกันเลยล่ะหน่วยหนึ่ง
ในนี้สิบพันบ่เคิงของแนวนี้บ่
แม่มีรางวัลกว่าแล้วแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยแต่ตัวนั้น
อ๋อ อันนี้ได้เท่าไรเท่าไรมันเป็นเบอร์น้อยท่านแม่นขายหลีกอะสีมีขายหลายคนอยู่แต่คนละสิบพันน้องเก๋สิได้รีบตัวนึงนะทุกคนเนาะ เจ้าใส่กบนี่สิที่เจ้าใส่กบอยู่ว่า เอาสีพยาย
สีชมพู
สีชมพูบ่ ที่รางวัลเยอะอยู่บ้านนี่ อ้าวอืมตกเลยตัวนั้นนะตัวนี้เนาะ เพราะว่าเมื่อกี้สลัดเอฟคือแบบ อันนั้นนะเบิ่ง แกะมาเลย เล็บกับบะมี่ บิด
บีบบีบอ๋อ บีบบีบ เอาเพิ่นแกะคืออะไรแกะได้บ่
แกะบ่ได้สัก
อืม
นี่นะทุกคน
เฮาก็เบิ่งว่ามันมีเพิ่นแล้วแน่นะ
เบิ่งว่ามีเลขคือ ยังไม่ทันเห็นเลย ศูนย์สามนะ
ศูนย์สามเลยตุ๊กตาหน่อยล่ะ
ไป อันนี้ทีมลงเหมือนกันเลยเนาะ
เด้ศูนย์สามนะ
อ๋อนี่ไอ้ตุ๊กตาตัวที่แบบคนยิงปืนนะเนาะ
<coughs> ก็มีหาตัวใหญ่ๆละ
ตัวใหญ่จะเป็นเบอร์ นับแต่เบอร์เจ็ดไปตัวใหญ่เจ็ดแปดเก้า
ไอ้ตุ๊กตาพี่เดียวเอาตัวนี้เอาเนาะเสื้อ อันนะเสื้อกระเจียรถ ได้ยี่บ่เสื้อกระเจียรถนี่
โอ้ยตะวันตะเวน
ตัวนี้เอาหน่อยยาย เนื้อสีชมพูของเจ้าบอ
นะ
สองสี
รักไทยเชียงโศก
สีนี้แหละ นี่ได้มาแล้ว มาเบิดงบเลยทุกคนเลยเดี๋ยวสิพาไปเลาะซื้อๆได้บ่วะเขาได้ตุ๊กตามาตัวนึง
ที่ว่าจะบ่มา
อ๋อนี่หารทางนี้เพิ่มมา ตอนที่มาตอนนั้นแถวนี้ยังบ่มีเลยทุกคนเนาะ
ร้านนี้มาเพิ่มมาเพิ่ม
เออมีบ้าน เป็นเรียกคนขายเป็นขนมเป็นเครื่องอย่าง นี่ก็เพิ่ม
โอ้ยมีเค้กพร้อม
ตอนที่มาไปทางนี้เพิ่มที่นี่
บ้านนี้มีมีแต่ฝั่งนี้แต่ทอมานะ
นี่ก็สมาคม ตอนนั้นมีแล้วป่ะเนาะมีแล้วตอนนี้นะอันนี้นะ
มีแล้ว
เอามาทางเนอหันก็สิหลายที่นะทุกคน
มีหลายแล้วเริ่มหลายแล้วทุกคน มันนี้แบบเป็นเริ่มมือมือซ้อมถ้าแบบถ้าว่ามือซ้อมเนาะ
ก็ถ้ามาเป็นมือเริ่มงานเลย
เริ่มงานมือซ้อม
ก็คือมือซ้อมทางยังไม่ทันเป็นมือแท้คันมือแท้วันที่สิบหกทุกคน นี่จะหาไส้มาปรุงหลายก้นหมูเนาะ อันนั้นอื่นก็คือว่าก็มีอยู่แต่ว่าหาไส้มาปรุงสิหลายทุกคน
น่าสิเป็นวันที่เสาห้าแล้วก็เสาหกน่ะ สิเป็นแบบว่าคนมาโฮมมาโฮมเลยคนเริ่มหลาย
เออเสื้อผ้า
นี่ก็เป็นเสื้อผ้าเนาะ
สูตรเสื้อผ้า แมงมุมสไปเดอร์แมน
<laughs> ตกใจ
มีแต่โซนเสื้อผ้าทางนี้ทุกคนเสื้อผ้าหลายเลย
หน้ากระโปรงงามแท้
ไม่เจอ
น่ะ
ไกลไกล
น่ะตอนนั้น
ไกลไกล ไม่เอา โอ้ยตัวละสิบ
หาบันไดเฮาได้ทางไหนนะ
เสื้อผ้า เสื้อผ้าหลาย มีแต่เสื้อผ้ากับเสื้อผ้าเด้อทุกคน
ไปยางเลาะไปนี่จัก
เนี่ยไปแยก
ไปยิงอีละ
บอแยกนี้
ไปปลาลูกโป่ง <laughs> อืมคู่ละสามสิบพันกีบทุกคน
นี่นี่ไป
มีหลายราคาเลย
สามสิบพันเนาะทำเกือบจีย่อนตอนนั้นนะคือเกือบจีย่อนนะ
อุ้ยสวยจังมันก็ถือแท้
งามเนาะ โอ้ยอีหลอยอยู่บนนี้
ต้องซื้อให้เพื่อน สีชมพูนะงามแท้อีลอยคู่สามเบอร์สามสิบเอ็ดบ่
สามสิบสี่อันนี้สามสิบสี่สิเลย อันนี้จะพอดีบ่อันนี้สามสิบหกเอ้ย
งามได้ละ
เอาบ่อีหลอยนะ
เอาก็เอาถือเงินมาอยู่บ่ล่ะ
มีแล้ว
นี่
นี่แม่ค้าบ่ แม่ค้าไปใส่เลย
น่ะแถวนี้หลายอยู่ได้ละ
คือเขาเฮ้ย เออคนจ่ายบ่
ตัวนี้ก็มีชมพู
คือเฮ้ยพอเอาซะเฮ้ย
เบอร์เท่าไหร่นะ
เบอร์สามหกคือกันนั่น
ได้อันน้อยนะ
ทุกคนน้องเก๋ก็ไปนำเลือกเกิบเพื่อขี้งอนก็คือบ่ได้ซ้ำเพราะว่าแม่ค้าเพิ่นบ่อยู่ร้านสองอ้ายน้องเราก็เลยว่าสิพากันกลับแล้วเด้อจ้าวันนี้ทุกคนบ๊ายบายเด้อ
ชมพู่บ่